มีเพื่อนส่งคลิปนี้มาให้ดูนะก็บอกว่าให้แปลให้หน่อยคือก็ประมาณว่าเอ่อลองมาดูคลิปนี้นะมันมีอะไรแปลกๆอยู่อะไรประมาณนั้นแล้วก็ถามว่าแบบจำรูปนี้กันได้ไหมรูปที่ทำให้ทั้งสามบ้านปวดหัวมากเลยอย่าบอกนะว่าท่าทางเขาดูเหมือนกันจริงๆอะแล้วดูนะปรับสีของภาพแล้วก็กลับด้านของวางอีป๋อดูในคลิปเขาเรียกว่าเสี่ยวเปานะคะบอกว่านี่บอกได้เลยว่านอนท่านี้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
好家伙，我说这位姐妹，你简直发现了这件事情的华点。大家是否还记得战哥当年那个让三家都投降的马赛克吗？你还别说，他这个姿势就真的很像哎。先把战哥的图片调个色，再把小宝的姿势反转一下，可以肯定啊，当初就是这个姿势。
อันนี้พิงแปลแบบคร่าวๆนะคะ ก็แปลจากใน Google Translate เนาะส่วนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวมาดูกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย
接下来就是细节处的一一对应。首先那几天小宝的穿搭是这个样子的，
แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้คือเสื้อผ้าที่เสี่ยวเปาใส่ในช่วงนั้น
他的渔夫帽对上了，
หมวกบัคเก็ตนั้นกับเสื้อลายสก๊อตที่เขาใส่ก็ใช่แต่ที่รู้สึกว่าฉันโดนทุบมากที่สุดก็คือนี้แถบป้ายสีขาวที่กางเกงของเขาแต่พิงคิดว่ามันเหมือนซิปเหมือนกันนะอืมอันนี้ก็บอกว่าถึงเวลาที่เสี่ยวเปาไปซ้อมแล้ว
这若隐若现的格子上衣颜色也是对的。我觉得最锤我的应该是他裤子上的这个白色的标签了。那段时间小宝去彩排，穿的一直都是这条裤子。
มันกำลังบอกว่านี่ฉันใส่กางเกงตัวนี้มาตลอด ยังไม่พอ แล้วก็มีรองเท้าสีดำ
然后就是这个白底的黑色鞋子，
พื้นรองเท้าสีขาวอีก ซึ่งบังเอิญว่าเสี่ยวเปาก็ใส่มันเหมือนกัน
巧了，小宝穿的也是啊。
<laughs> ดูนะ อืม ใส่จริงๆแฮะ
这也太巧了吧，战哥，你要不要解释一下吗？
นี่มันบังเอิญเกินไปพี่ชาญอยากอธิบายไหม เออ แล้วก็อ่านคอมเมนต์ เขาก็บอกว่าฉันจำได้ว่าตอนนั้นน่ะกุ้งถามเขาว่ารูปนี้จำเป็นต้องโพสต์ไหม เออ <laughs> ซึ่งแบบพี่จ้านนะเนาะ เขาอ่า ก็ถ่ายเซลฟี่ก็เข้าใจ แต่ว่าจำเป็นไหมที่จะต้องติดคนข้างหลังแล้วต้องแบบเบลอโมเสกรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรอให้เขาออกไปก่อนก็ได้ หรือว่าจงใจนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆ เมื่อเร็วๆนี้พิงก็เพิ่งพูดถึงรูปนี้ไปเหมือนกันเนาะ ในเรื่องของ One Piece กับสร้อยกระดูกของเขาอะ <laughs> ยังไงก็ฝากไปฟังคลิปด้วยละกันนะคะ